สบายดีเพื่อนพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้สิมาอัปเดตสะพานให้พี่น้องเบิ่งเนาะ บางเช้านี้ไปส่งลูกสาว มื้อนี้สวยมาแม่สะปานว่าสิออกไปเอาของเนาะพี่น้อง ของเอามาแต่ไทย ของอะนะข้อยสั่งใน TikTok นั่นแหละเนาะ อยู่บ้านโคก ว่าสิออกไปเอา ก็พอดีมาเห็นขัวสะพานพี่น้อง โอ้ย น้ำขึ้นเนาะพี่น้อง ตาย มันเฮ็ดให้ลักหั้นหลุดเนาะพี่น้อง ลักตัวเสียไปค่ะ หลุด แล้วก็ไปนำก็มีเนาะพี่น้อง โอ้ย หลังจากที่พายุมาเนาะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะฝนหยุดเนาะ พายุมาหั้นเรียนกันจักมื้อ สองสามมื้อสี่มื้อเรียนติด โอ้ พี่น้อง ห้ามื้อแล้วนะ หาก็มาหยุดมื้อนี้แหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ฝนดินดิน ทางนี้เพิ่นก็ขนไม้ข้ามมาแต่ภาคนั้นเนาะพี่น้อง นี่มื้อนี้ก็คือว่ามีแต่ขนไม้ขนตอกเนาะพี่น้องเบิ่ง แต่ว่าอาจจะบ่ทันได้เฮ็ดเนาะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องสิไปให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนเนาะ กำลังว่าสิเอารถมาก็เลยทันได้เอามาเนาะ โอ้ย ตายแล้วพี่น้องเอ้ย เด้น้ำท่วมเหล็กแล้วเนาะ ขึ้นมาฮอดพี่ โอ้ พี่น้อง น้ำขึ้นแบบรวดเร็วเนาะ ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็แม่นท่วมเนาะพี่น้อง สะพานเราปลดเกิบก่อนเด้อพี่น้อง ข้อยย้านมันเสียว เดี๋ยวสิย่างไปให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ ตอนนี้ก็คือเสียบไม้บ่ได้เนาะพี่น้อง เสียบหลักบ่ได้เพราะว่าน้ำมันไหลเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้เฮ็ดงานลำบาก เฮ็ดเวียกลำบาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียวอีหลีเฮ้ย สิเอาไม้ไปใส่อาม
เอาคนขึ้น
ขนขึ้นจากครัวนี่บ่
อย่ามันไล่ไป
ย้านน้ำขึ้น โอ้ โอ้ย ตายตาย ขนมาไว้นี่ก็ได้ติ ขนขึ้นเทิงซะบ่ โอ้ อยากจับซอยแต่ว่าตัวเองก็สิเอาบ่รอด บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เอาขนไม้ขึ้นเนาะพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มันเฮ็ดให้ลักไปเด้อเนาะ ตาย พี่น้องเอ้ย ตายตาย หลังจากที่ลากหันตัวเฮาเสียบเฮาคุ้ยกันไว้เป็นเป็นตัวกาเด็กพิษหั้นนะพี่น้องคุ้ยข้างนี้ข้างนี้ค่ะ มันออกนะเนาะมันออกข้างนี้ ถือว่ามันฟูไปเลยเพราะว่าน้ำตำมันไปเด้ เหลือแต่ข้างนี้ แล้วก็เหล็กก็จมลงน้ำเนาะ อะไร อยู่รุมพูพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย เสี่ยงเนาะการเฮ็ดครัวสะพานก็ตอนนี้ก็ เสี่ยงในการ นี่แหละ ฝน คันฝนบ่เซาอีหลีก็แม่นยากเนาะพี่น้องเสี่ยงในการเฮ็ดแต่ก็บ่แล้วหั้นนะ ลางเทื่อถูกน้ำพัดไปก็เสีย เงินถิ้มซื่อๆได้นี่
ไปที่ไหนยาม
มันเอนทางกลางเลยพี่น้อง ตายแล้วแนวนี้พี่น้องเอ้ย ไปค้นใหม่สู้ <laughs> โอ้เราก็เก่งเด้อ ขับรถเป็น เก่งเนาะเจ้าก็ได้เนาะ เออ เดี๋ยวเฮือบักตายอีกโอ้ย ไม่แป้นเพิ่นมันอันนี้นะมันบ่เท่ากัน รถตัวนี้แหละพี่น้องที่ข้อยล้มนะเออเฮือตัวนี้แหละนะ เพราะว่าคันมันหันมันบ่เท่ากันเห็นบ่ เวลาข้อยเร่งรถบ่เป็นแบบบ่ได้ อันนี้
เดี๋ยวก็ตีดึงแห้งนะ
เห็นบ่มันเป็นบักๆแล้วเราเราครึ่งบ่แพ้ เอาเด้อเวลาสิออก น่ะ น่ะ
พอจริงๆคุณตั้งนานค่ะ
ออกก็ง่ายอยู่
ทั้งที่ทาอยู่
แต่เวลาเข้า
โอ้ยทางนั้น
ไอ้คนคนคน
ถ้าจะถึงแน่
คอยเด้อระวังตกเด้ อย่างคอยเด้อย่างถาผู้ทางหลังแน่เด้อ โอ้ ทางหลังยับเข้ามาพี่อาม
ใจเย็นทูใจเย็นกูนะ
เออ นักตะวะ ไปค่อยๆเด้อ ยับมาพี่อาม กูสิก้มหลอกยับมาโหลด ไป โอ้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  ปงเอาบัดนี้ ดึงขึ้น
เดี๋ยวไปนัด เดี๋ยวไปมัน
จอยมันในตีรัด มันหนักแล้วฮะ
หาพบแล้ว เรื่องเพื่อน อันก็คน พอแหละ
ไว้ส่ำนี้ก็พอแหละติน้ำบ่ขึ้นฮอดพู้นดอกติ
พอแล้ว
โอ้พี่น้อง
แล้วหอเพื่อนโทษค่ะ
ถ้าแม่น้ำขึ้นมาอีกก็พัดไม้ไปเฮ็ดเสียเหือเสียแรงอีกเนาะ พายุมา มื้อเดียว เอาแน่เอานอนนำบ่ได้ มันก็ต่ำโพดเนาะ
จะได้ก่อนไหนเนาะ
น้ำมันเลิกหั้นนะพี่น้อง น้ำมาหน่อยหนึ่งก็แม่น บ่ได้เลยเนาะ
อามจะดิอาม
น้ำมาหน่อยหนึ่งก็คือแบบ ไปเลย เราเฮ็ดต่ำโพดบ่
เฮ้ยเอาผ่ายุเอาผ่ายุเอาผ่ายุ
สูคือเก่งแท้สู สูบ่ย้านตกเนาะ
เฮ้ยหมอใส่บาตรดิ
เออย่างไปก่อน
นี่นี่นี่ ตัวนี้ตัวนี้
ต้องขนไม้ขึ้นเนาะพี่น้อง
ไปก็ไปก่อน
เอาโตน้อยๆติสู เออ เอาโตไม้ลำเดียวหันมันหนัก
เดี๋ยวนะ
เล็กน้อยจักหน่อยตก
มันยก
เออ
ยังนะมึง เดี๋ยวครับ ว่าที่สิทางมึงอามค่ะ
โอ้ยบักเบี้ย ระวังมันตกนะหัน
ว่าว่าสิทางมึงอามยังไง
คนขึ้นมาเบิดบ่หา
ไม่ตัวต่อเดี๋ยว
เออ แก้เอา แก้เอา แก้มาไว้นี่ก็ได้ติ เนาะ
แล้วบอกให้คนขึ้นมาเลย
คนออกเบิดแล้วจะได้บ่ได้ตอบกูครับ
ตัวไหนบ่ได้
โอ้ ตัวใดบ่ตอกแล้วปูดคนออกมันเบิด ย้านมันไหลถิ่ม
คือตัวนั้นอันนี้ค่ะ
อืม
ตัดตัวมันจุ่มไปอามไป
ฮะ
ไปตัดตัวมันจุ่มหันอาม
เอามาจิเด้ เดี๋ยวตัด
แค่ผ่าผ่า
คือจึงมีเลื่อยหน่อยเบา
เดี๋ยวมา
กันฝ่ากูอยากมันตกหนาเอาเลื่อยหน่อย
เออเอาเรื่อยหน่อยเอาก็ได้
เดี๋ยวมาจิเด้ นี่ดูดูเรือลำเดียวสามคนเลย
อืมนะ เนาะ ข้างไฟเด้ เดี๋ยวปุกกี้เอาให้บอกลงไปเอง อันนี้กวงยังสะยังสะ
ต้องขนไม้ขึ้นคืนเนาะพี่น้อง
นี่ก็บางหันก็พ่อได้
เปล่าเลย
มันไปเด้เด้เนาะมันสีปะงางปะแงงแหละเบิ่งไปเบิ่งไกลๆก็พี่น้อง แต่ข้อยก็เสียวย้านโทรศัพท์หลุดมือ ย้านล้ม เสียวเนาะสู บ่ทันได้ชินในการย่างสะพานอันนี้เนาะ เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ่งไกลๆว่าไม้มันผุออกเนาะ ไม้มันดีดออก โอ้ เสียวอีหลีพี่น้องเอ้ยเป็นวินๆเนาะ นั่นเด้ เห็นบ่ไม้มันดีดออก
เพียมาพามันเลยฮะกับไอ้อันฮะ
มันไหลออก
ท่านบอกให้เอาผ้าเอาผ้า
เอาคือยับไปพุ่นอ่ะ โอ้มันสิไปกะ ตัวมันอันนั้นแล้วตัวมันตอกแล้วก็ป้าไปหันโลดติ
ตัดอันนี้ดอกเด้
โอ้ ย้านว่ามันยากหั้นหรอก
ยานตกน้ำน้ำ
ใส่ไฟผ่า
น้ำยานฝ่าตกน้ำตัด
โอ้ย เอายังสะ
น้ำมันไหลแรงนะพี่น้องปุ๊บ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 อยู่เห็นบ่ตึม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 อยู่ เป็นแบบคือเรายืนอยู่ในอิหยังอย่างใดอย่างหนึ่งมันสั่นเลยเห็นบ่ อื้อ น้ำมันพัด นี่เสาตัวเราค้ำตัวนั้นหั้นพูเนาะพูขึ้น พูขึ้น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 เบิด ตอนนี้คือเหลือแต่ไม้ข้างเดียวเนาะเหลือแต่ไม้ข้างนี้ที่ค้ำไว้อยู่ กับเหล็กหน่อยหนึ่ง
แล้วข่อยสิหมดเอาหรอก สิหมูรัด หมู
เฮ้ยไปไปค้นใหม่ขึ้น ค้นขึ้นมันเบิดหั้นแหละ บ่หันไปเนาะพี่น้อง <laughs> เสียว ย้านโทรศัพท์ตก ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนซะ โอ้ยตายแล้วแนวนี้
เลื่อยให้ หาเลื่อยไอ้นั่นเอาให้ก็ได้ เลื่อยแล้วก็บริษัทคณะมันขวดแล้ว
เดี๋ยวสิเมื่อเอารถ ไปอันนะพี่น้อง นี่พี่น้องบรรยากาศ โอ้
ตาย
เข้าไปในพี่น้อง
บ่ มึงเห็นหน้าเราอยู่บ่ เห็นอยู่บ่
เสียวขนาดเนาะพี่น้อง
แล้วเป็นจังไดหน้าเราคือปิดครับ แล้วคือบินหนาแล้วผักแต่หนาแล้วเป็นหยัง เห็นดูละหนาแล้ว เสือแดงคนไหน
น้ำท่วม ตายแล้ว มื้ออื่นมื้อฮื้อเที่ยวเรือพี่น้อง อื่นเที่ยวเรือน้องตีบมื้อฮื้อเที่ยวเรือข้อยเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงๆ คนใหม่ ขึ้นมา
แล้วมันตัดตัวนั้นออกไม่ห้าวเนี่ยไม่ตัวปอกขามันมันพากันตี ว่าเรือไปก็ไปเนาะโอ้ผมนี่ มีเรือพายก็มีนี่ เรือผ้าต้องหาเรือของปัจจุบันนะฮะ
มันไปบ่ได้ดอกนะ
เรือ ตัดออกไปหน้ามาหาบอลมาบีมนั่งก็บ่
ตัดทีมซะบ่
น้องนั้นพากันพรมานะ ตัดจ่ายมันไปบ่ล่ะ
เอามาไว้เด้อล่ะเอ้ยไม่เด้ออย่าถิ่มได้ดู
มันสิจับได้บ่ ย่านแต่น้ำพัดไปหั่นติ มันผุเบิดเนาะพี่น้องโอ้ยตายตาย ผักนั่นก็ผุผุเบิดเนาะ ผักนาขาม
เหยียบรถที่ตอนต้มมันจะไปได้หัน ว่าเรือไปแต่ทำมันก็ว่า
บ่เอาไปเฮ้ย
เอามันเงินยังฉันคือบ่เอาไป
บอกเขาเลยว่าเอาเอาเรือไปอามขอเอาเรือไปแจ้งมัน
ใหม่ขึ้นขึ้นเนาะพี่น้อง คนเบิดสุอัน แม่สายป่านสิไปเอาของก่อนเนาะพี่น้องข้าวหนึ่ง ไปพี่น้อง สิไปผากนาคามเนาะ ไปบ้านโคก โอ้ย เมื่อยเด้พี่น้องเห็นครัวแนวนี้แล้วก็ เมื่อยแท้ น้ำขึ้นมาใหม่เนาะ มาฮอดภาคนี้ อ๋อ ทางนี้ ทางนี้บ่ทันได้เฮ็ดหลายเนาะ
เออแอปประมาณนี้แหละ จงก็จงอยู่พุ่นแหละจงก็ได้
นี่สิใส่เสาฝุ่นป้าวางนี่ก่อนนี่ พอได้พอเล่นนี่
เออมันเขาต้องใส่น้ำหลัง ใส่บอลมัน หัวเหือนี่บ่
เดี๋ยวสิใส่บอลมันสิจีบ
ใส่ด้วยไล่ล็อกเสาอยู่นี่
ใส่ไปเด้อ
แล้วเนี่ยมันบ่เกี่ยวกันกับเสา
เดี๋ยวรถขึ้นก่อนเนาะพี่น้อง
เสาโดด
นี่ใหม่ ก็มาส่งเนาะพี่น้องใหม่จากโรงงานเนาะ
เฮ้ย
มาส่ง ใหม่สั่งไผ่ ก็ยังมีอยู่เนาะพี่น้อง อ้ายแต่บ่ครัวเฮามันต่ำโพดบ่ พี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นน้อยหนึ่งท่วมละ ต่ำโพดประจักเนาะ มาเบิ่งไม้แป้น เขาจะมาส่งเนาะ ยาวเติบ บ่ฮู้ราคาเท่าใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอาจจะมีรายละเอียดอยู่คลิปน้องซุกพู้นแหละเนาะ เพิ่นยังคาเวียกอยู่เฮาบ่อยากไปถามเพิ่นเนาะพี่น้อง ฮ่าย ไปพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะข้อยก็บ่ได้ถ่ายคลิปเกี่ยวกับสะพาน หลายได้หลายได้เนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ถ่ายแบบแบบเนาะ แต่ว่ารายละเอียดที่สุดก็คืออยู่ช่องน้องซุกเนาะพี่น้อง น้องซุกบ่ทันได้มาถ่ายซ้ำเดี๋ยวเพิ่นก็ มาดอกอีกบ่โดน ข้างนี้ก็ยังเฮ็ดต่อสืบต่อเนาะพี่น้อง แต่ข้างในก็ถ่วมไป คนใหม่ออกเป็นบางส่วนเนาะ เพราะถ้าเบื้องนั้นมันสิเลิกกว่าเดะ มันออกไปฮะหม้องกลางมันสิเลิกแฮง ไปพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเด้อ บ๊ายบาย